งำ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  <laughs> สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะทุกคนก็วันนี้เราอยู่ใน GTA FiveM เซิร์ฟ CASS City นะในวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันนะครับทุกคนดูวันนี้นะครับผมพัฒนาละจากคลิปที่แล้วที่ผมเนี่ยแต่งตัวอะไรไปไม่รู้ตอนนี้เนี่ยผมได้เป็นวัยรุ่น FiveM แบบเรียบร้อยแล้วเขาเรียกว่าเป็นแบบเต็มตัวเป็นไงปากแดงๆใส่แว่นผมแสกกลางซึ่งเรามากันในเมือง CASS City นะครับทุกคนสำหรับเมืองนี้เนี่ยจะเป็นเมืองแนว roleplay นะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะท่านผู้ชมก็สามารถนะเข้าไปเล่นได้ผมจะทิ้งรายละเอียดเอาไว้ใต้คลิปนะครับใครที่หาเมืองเล่นอยู่ท่านผู้ชมลองเข้ามาเล่นได้บอกเลยว่าสังคมในเมืองดีมากนะเชื่อป่ะท่านผู้ชมผมเข้ามานะมีคนเข้ามาทักว่าเพิ่งเข้ามาเล่นหรอเขาจะชวนพาไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือผมบอกเลยว่าในเซิร์ฟคือคนเล่นเป็นกันเองมากนะครับทุกคนโอเคเรามาเข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยเด็กใหม่ถามว่าได้อะไรบ้างก็เนี่ยกดกระเป๋ามาได้นะครับผมของที่เราจะได้ก็จะเป็นพวกกาชาผู้เล่นใหม่นะครับแล้วก็พวกขนมปังกับน้ำอะไรอย่างนี้ซึ่งของบางอย่างที่เห็นว่าผมมีอยู่แล้วเนี่ยคือผมแอบไปเล่นมานิดนึงแล้วแหละนะโอเคอย่างแรกเลยท่านผู้ชมเข้ามาผมแนะนำให้เปิดกาชาเลยนะครับเนี่ยกดใช้กาชาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมจะได้เป็นรถอะไรกันเนาะ ฟึบ โอเคครับผมเราได้รถมาละคันหนึ่งนะครับชื่อ อ่านไม่ออก <laughs> โอเคเป็นประมาณนี้ผมได้รถมาแล้วครับทุกคนคันหนึ่งนะก็แน่นอนเมื่อเราได้รถเราก็สามารถมาเบิกรถได้ที่ตรงนี้นะครับนี่ เห็นปะ มันจะเป็นจุดกาลาดนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูระบบที่จุดเกิดกันบ้างนะเริ่มจากจุดแรกตรงนี้นะครับก็จะเป็นร้านค้านะครับก็จะมีที่ขุดเหมืองนะครับแล้วก็ซื้อมาได้นะสำหรับใครจะไปขุดเหมืองนะแต่ที่สำคัญเลยเนี่ยท่านผู้ชมต้องมีบัตรทำงานนะครับท่านผู้ชมก็ซื้อมาเลยซึ่งผมก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับบัตรทำงานนี่คืออะไรบัตรทำงานคือถ้าหากเราซื้อเนี่ยเราสามารถทำงานได้นะถ้าใครไม่มีบัตรทำงานเนี่ยท่านผู้ชมก็จะไปทำงานไหนไม่ได้เลยนะครับแนะนำให้ซื้อไว้เนาะตรงนี้จะเป็นตลาดโลกนะครับลองกด E ดูนะครับรู้สึกตรงนี้คือจะเป็นของที่คนมาขายจริงๆเลยนะครับถ้าหากเราจะลงขายแล้วกดที่ขายไอเทมนะสมมติผมจะขายกระท่อมขายเหล็กไหลอะไรเงี้ยสมมติผมจะขายเหล็กไหลดูแล้วก็สามารถใส่ราคาใส่ประเภทได้นะครับว่าเราต้องการแบบขายเป็นเงินแดงหรือเงินเขียวนะอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองมาดูได้นะครับโอเคส่วนทางนี้นะมันจะมีเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ทำไมรู้สึกว่า หน้า <laughs> เดินมาคล้ายกันอีก <laughs> โคตรเหมือนเลยโอเคเดี๋ยวกด E ดูนะครับนี่มันจะเป็น Economy นะคือมันจะขึ้นของที่เราขายได้มานะตอนนี้ผมมีน้ำท่อมขวดอยู่นะครับลองขายดูนะอันนี้มันบอกให้เราใส่จำนวนนะราคาขวดละ327 บาทเลยนะผมขายสักหนึ่งอันพอปุ๊บ น่ะเป็นไงเราก็ได้ตังค์มานะครับผมน้ำท่อมราคาก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยก็มาเดี๋ยวเรามาเรียกรถดีกว่านะครับปุ่ม E ไปโอเคซึ่งยานพาหนะของเราก็คืออันนี้ป่ะโอเคเบิกรถป่ะเรียบร้อยนะครับผม โอ้อย่าลืมกดปุ่ม B นะครับผมเพื่อคาดเข็มขัดไป รถเราแรงมากเลยทุกคนผมว่านะอย่างแรกเลย ผมต้องไปทำความรู้จักกับคนก่อน รถแรงมากสวัสดีครับสุดหล่อชื่ออะไรครับเนี่ย
เฟิร์สครับ
อ๋อพี่ชื่อเฟิร์สเหรอครับผมชื่อแอนโทนีครับผมแอนโทนีโลเปส
ชื่ออะไรครับ
โทนี่นะผมเรียกโทนี่นะพี่
ได้ครับ
ตัวเป๊ะเอามาจากไหนอ่ะใครตั้งให้อ่ะ
พ่อตั้งให้ครับผม
อ๋อพ่อ
<laughs> เอาไปเลยดีกว่านะ <laughs> กูตั้งเองนี่แหละ แอดมินบอกมาว่ามีงานสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบแบบเป็นสาย AFK อะครับ AFK Farm อะไรอย่างนี้ มันจะมีแบบงานพวกนี้ด้วยนั่นก็คือเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นงานตกปลา ตรงนี้เลยงานตกปลานะครับ ก็เราก็ต้องมีเบ็ดใช่ปะรู้สึกว่าผมเนี่ยได้ซื้อไว้แล้วนะครับเบ็ด ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ซื้อรู้สึกว่าจะซื้อได้ที่เซเว่นเนาะ โอเคตัดมานะครับ ผมก็มาถึงกันแล้วเนาะสำหรับตกปลานั่นเองนะ มาครับแล้วก็วิ่งมาทางนี้แหละนะ มันจะมีบริเวณตกปลาอยู่แถวๆนี้แหละครับ แล้วก็เดินไปเลย เดินลงไปในน้ำเนี่ยนะครับ นี่โอเค น่าจะประมาณนี้น่าจะได้แล้ว แล้วกดกระเป๋ามานะครับ แล้วก็ทำการนี่กดใช้เบ็ดตกปลา AFK นะครับผม เรียบร้อยเห็นไหมครับ มันก็จะมีบอกด้านล่างนะว่าจะได้ปลาในอีก100 กว่าวินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นสายฟาร์มเนาะ แบบอยากจะหาเซิร์ฟเวอร์ที่แบบมีการตกปลาแบบ AFK อย่างนี้นะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีให้เล่นนะครับทุกคน เอาล่ะทุกคนเรามาดูปลาตัวแรกของผมกันเลยปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผมเราได้ปลามาแล้วนะครับ กด X เพื่อยกเลิกได้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้แหละสำหรับใครที่อยากจะมาตกปลาแบบ AFK นะครับก็อย่างที่บอกว่าเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะมาฟาร์มเนาะสำหรับงานต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปงานอะไรกันดี ผมว่าไปงานนี้ดีกว่า มันน่าจะฮิตเลยแหละ <laughs> สำหรับงานต้มท่อม <laughs> นะวัยรุ่นน่าจะชอบนะทุกคนนะก็อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องไปเก็บกระท่อมก่อนที่จุดตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะอยู่จุดนี้เลยนะครับทุกคนก็ค่อนข้างไกลหน่อยนะครับเราต้องไปเก็บใบท่อมมานะครับพอเราเก็บใบท่อมมาปุ๊บเราก็สามารถไปต้มได้นะครับก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับทุกคนโอเค ทุกคนระหว่างที่ผมมาเนี่ยผมเห็นอะไรสะดุดตาด้านซ้ายล่างครับที่ map อะ <laughs> มันก็คืองานเก็บสับปะรดใช่ป่ะน่ะมันเป็นรูปสับปะรดอะนี่ไงผมว่าไหนๆละเรากำลังจะผ่านไปที่ตรงนั้นอะเราลองมาเก็บสับปะรดดูไหมไปผมว่าน่าจะดีนะ ไปครับเดี๋ยวเราลองมาเก็บดูกด E ใช่ป่ะลองดูครับ นี่ทำการขุดสับปะรดดูฟึบเรียบร้อย นี่ครับเราก็ได้สับปะรดมานะครับนี่ ขุดไปเลยครับโอเคก็ฝั่งนี้นะครับจะมีเป็นจุดอะไรเนี่ย process ปะนี่ไงจุด process สับปะรดนะครับกดดูครับแล้วก็รอมัน process ไปนะครับทุกคน นี่เรียบร้อยครับก็จะเสียสับปะรดไป2นะครับแล้วก็จะได้เป็นน้ำสับปะรดมา1เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงานนี้เนาะขอแวะนิดนึงไง <laughs> แต่จะพลาดนะครับสำหรับงานนี้ เผื่อหลายคนกำลังหางานทำอยู่นะครับงานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานเลยเนาะมุ่งหน้าไปเก็บใบกระท่อมกันเอาล่ะทุกคนเราก็มาใกล้จะถึงกันแล้วนะฮะ อยู่ด้านล่างเลยนะครับทุกคนดูจากสภาพรถนะครับ <laughs> เหมือนไปผ่านสงครามโลกมาอะไรอย่างนั้นเลยเราอาจจะต้องจอดรถไว้ด้านบนปะผมว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินลงไปดูดีกว่านี่ไง ใช่ปะ ใช้ต้นแบบนี้ปะ อ๋อนี่ไงมากด E ที่ต้นไม้ตรงนี้นะครับทุกคนโอเคผมก็เดินหาตั้งนาน <laughs> เดินไปแล้วก็กด E เนาะ นี่ทำการเก็บกระท่อมนะก็จะได้มารอบละ3ใบนะครับเชิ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 บโอเคประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชมก็เก็บมานะซึ่งผมเนี่ยมีในตัวอยู่แล้วด้วยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนี่นะครับผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยโอ้109อันเลยนะครับคือผมทำคร่าวๆให้ท่านผู้ชมดูนะสำหรับใครที่อยากจะทำก็ลองมาทำดูได้นะครับก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดที่เราต้องนำใบกระท่อมนะครับไปต้มนั่นเองนะวิธีการต้มท่อมนะครับ <laughs> เราก็ไปที่มันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่อยู่บริเวณมันจุดที่ชื่อว่าฟอนต์โฟไทอ่ะ ตรงนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวเราต้องไปที่จุดนี้กันนะครับท่านผู้ชมครับรู้สึกว่าเราจะเจองานระหว่างทางอีกแล้วว่ะ <laughs> <laughs> ก็จะเป็นจุด เป็นรูปกล้วยน่าจะเป็นงานเก็บกล้วยปะนี่ไง <laughs> ขอลงมาทำแป๊บหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเราลงไปทำกันดู กด E ปึ๊บทำการเก็บกล้วย ประมาณนี้ทุกคนอันนี้เป็นงานเก็บกล้วยนะครับ ก็มันจะมีจุด process อีกเช่นเคยนะเห็นจุดสีแดงตรงนั้นปะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราลองไป ทำการ process บ้าง กด E นะครับ process กล้วยไปเรียบร้อยเราจะได้เป็นกล้วยแพ็คมา1แพ็คนะครับ แล้วเราจะเสียกล้วยไป2นะครับนี่ประมาณนี้นะครับงานนี้ก็สามารถมาทำกันได้นะทุกคนก็แบบขอแวะหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ คือ <laughs> เห็นงานแล้วไม่ได้นะครับอยากจะทำให้ท่านผู้ชมดูเหลือเกิน
A few moments later.
โอเคฮะตอนนี้เรามาถึงกันแล้วครับ ก็ตรงนี้นั่นเองนะครับจะเป็นจุดต้มกระท่อมนะครับวิธีง่ายๆเราก็แค่มายืนที่จุดไหนก็ได้จุดหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ฝนตกฝนตกนี่จะต้มได้ไหมเนี่ย <laughs> มันต้องได้สิมาทุกคนก็ให้ทำการกดไปที่หม้อต้มกระท่อมนะครับก็สำหรับหม้อเนี่ยก็จะมีขายที่ร้านค้านั่นเองท่านผู้ชมไปซื้อมาได้นะครับโอเคแต่ผมเนี่ยมีอยู่แล้วในตัวนะครับเดี๋ยวลองดูครับนี่พอใช้ปุ๊บมันก็ทำการต้มท่อมนั่นเอง <laughs> นะแล้วเราก็รอเวลานะครับประมาณเนี่ย100 กว่าวินะครับผมเอาละทุกคนท่านผู้ชมอยากจะกินน้ำท่อมหรือยัง <laughs> มาปุ๊บ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จะเสียใบกระท่อมไปนะครับแล้วก็ได้น้ำท่อมขวดมานะโอเคก็กด X เพื่อยกเลิกได้นะครับผมมันบอกว่าพอแล้วเหนื่อยเหนื่อยละต้มกันนานเกินนะกว่าจะได้ที่โอเคเรามากินกันดูนะครับผมนี่เราก็จะได้น้ำท่อมขวดแบบนี้มาละใส่ขวดโค้กด้วยยัดแค่โคตร original มากดคลิกขวาแล้วก็กินได้เลยนี่ สดชื่นโอเคก็สำหรับน้ำกระท่อมนะครับข้อดีก็คือมันจะลดความเครียดนะคือมันจะมีความเครียดอยู่ด้านล่างที่เป็นรูปสมองอะนะครับซึ่งตอนนี้มันเป็นศูนย์ละเพราะว่าเราไม่เครียดแล้วไงโอเคครับ baby <laughs> เรามากันแล้วครับตรงนี้ก็คือจุด rebel นั่นเองนะครับทุกคนนี่ rebel จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับจุด craft อาวุธของเขาเนาะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย นี่ไง นะครับก็กดปุ่ม E เลยก็จะมีตั้งแต่กุญแจตู้นะครับหมวดอาวุธก็จะเป็นนี่พวกไม้กระบองไม้พูนะครับมีดอุปกรณ์ก็มีพวกเสื้อเกราะนะครับอุปกรณ์ช่วยเหลือจะเป็นพวกยาปั๊มเครื่องปั๊มหัวใจนะครับอันนี้เป็นอาวุธอัปเกรดอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะอาวุธรุนแรงก็จะเป็นพวกปืนนะมีกระสุนด้วยแน่นอนว่ามีปืนก็ต้องมีกระสุนนะครับจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ทางซ้ายตรงนี้จะมีเป็นล็อกเกอร์ใช่ปะเป็นตู้เซฟอะครับเนาะอย่างแรกเราก็ต้องมีกุญแจก่อนนะครับมันก็เหมือนกับการแบบเราอยากจะมีชู้ครับผมแต่อย่างแรกเลยก็ต้องหาแฟนให้ได้ก่อนเนาะ ไม่ใช่ละโอเคทุกคนประมาณนี้แหละนะครับที่เราจะมารีวิววันนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดเกิดเนาะกลับไปที่จุดเกิดแล้วเดี๋ยวเราจะไปขายของกันโอเคกว่าจะมาถึงครับทุกคนสภาพรถผมก็สะบักสะบอมเหมือนเดิม กว่าจะมาถึงครับเราไปฟาร์มมาได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเราลองมาขายกันดูเนาะมาที่หนุ่มคนนี้เลยนะครับแฝดผมเอง กด E นะครับผมโอเคนี่เราได้กล้วยแพ็คมานะครับแล้วก็ขายไปเลย นี่ น้ำสับปะรดด้วยขายไปปึ๊บ เรียบร้อยต่อไปยังมีปลาทูด้วยขายปลาทูไป
โลโลนายนาย
ครับผม
ไปจกสายไฟกัน
เฮ้ยนี่พี่จะพาผมจกสายไฟเลยเหรอ
เดี๋ยวเราไปเก็บ ใช่ใช่จกช่วยหน่อยเดี๋ยวจ้างก็แค่จกสายไฟเฉยเดี๋ยวผมขับรถให้
มันผิดกฎหมายอะครับพี่
ไม่เป็นไร โดนนิดเดียวเองก็เดี๋ยวเองจกเสร็จเองก็เอาสายไฟให้พี่ไงกิฟสายไฟมาให้พี่เดี๋ยวเวลาโดนจับอะก็โดนพี่คนเดียว
ผม แต่ตอนนี้ผมไม่ว่างอะดิพี่
ไม่บ้างเหรอโอเค
โทษนะพี่ผมไม่ว่างจริงว่ะวันนี้
ไม่เป็นไรครับโอเคครับ
ครับผม <laughs> โอเคทุกคน เกือบจะได้ไปจกสายไฟแล้วไหมล่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับใครอยากให้เล่นอีกก็กดไลค์เยอะๆนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟ CASS City นะครับก็สามารถเข้ามาได้แล้วตอนนี้นะครับผมก็รายละเอียดใต้คลิปอีกเช่นเคยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม